ไอ้เชี่ยเอ้ยเจอผีบ้าอะไรก็ไม่รู้ หน้ากูมันบ้า <laughs> คิดถึงกันไหม เดี๋ยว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 เสียงใครพูดอะแกอยู่ไหนวะ แน่จริงออกมาดิ อยู่ตรงนี้นี่ไง จำกันไม่ได้เหรอ เสียใจแย่นะเนี่ย <laughs> แหม ก็แค่มาทวงสัญญาเองนี่ ทำไมต้องรีบร้อนด้วยล่ะ เดี๋ยว แกหายไปไหนวะ ออกมาดิ ก็ยืนอยู่ตรงนี้ตลอดนะ มองไม่เห็นเหรอ จำได้ไหม แกขอให้ข้าทำให้เขารักแก และก็ได้ผล เพราะฉะนั้นตามสัญญางั้นก็ ลาก่อนนะ
นี่นายท่านครับ ถึงเวลาที่นายท่านต้องมากับกระผมได้แล้วนะ
ไม่ใช่เรื่องของข้าสักหน่อย ทำไมข้าต้องไปด้วยล่ะ ตอบมาทีสิ
ท่านจะไม่มาจริงๆหรอ แต่ว่า กระผมน่ะ รู้บางอย่างนะ รู้เกี่ยวกับคน เอ๊ะตอนนี้น่าจะเป็นผีแล้วล่ะ ที่ท่านกำลังตามหาอยู่นะ
ข้าให้โอกาสเจ้าพูดใหม่ เจ้ารู้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหมอนั่นเหรอ
ใช่แล้วครับ เกี่ยวกับคนหรือผีที่ท่านตามอยู่นะ
งั้นเหรอ อย่างงั้นเหรอ ได้ เป็นอันว่า ตกลง ไปกันเลยฟู
เดินทางตอนนี้เลยเนี่ยนะ
ถ้าไม่ใช่ตอนนี้แล้วจะตอนไหน ช่วงเวลาตี 2ถึงตี 3น่ะดีที่สุดแล้วนะรู้ไหม เดี๋ยวก่อนถึงน่ะ พวกเราจะต้องทำการบ้านกันเอาไว้ก่อนนะ จะว่าไปเจ้ามีลูกตอนไหนนะ
ไม่ใช่ลูกเว้ยไอ้พายนี่นี่